สวัสดีครับ พีเพนะครับผม พีเพจะมารีวิวในการเปรียบเทียบกับคู่มือถือและแท็บเล็ตสุดคุ้มจาก Apple ในปี 2025 หลังจากที่พี่ทำการใช้งานทั้งคู่นี้มานะครับ กับเจ้าตัว iPad Gen 11 หรือว่าตัว iPad CPU A16 รุ่นใหม่ล่าสุดตระกูล Gen Series ที่พี่ทำการสั่งซื้อตัวนี้มากับราคา 11,200 บาท ตัวนี้ให้มาสเปคจัดเต็มจริงครับ พร้อมด้วย CPU A16 ตัวนี้กับกราฟิกบอกเลยว่าตัวนี้ในการ render ไฟล์ออกมาถือว่าสมบูรณ์แบบมาก พร้อมกับ body ที่มีความสวยงามในการออกแบบครับ ถือว่าในปี 2025 ตัวนี้ทำออกมาได้อย่าง perfect จริงครับ กับเจ้าตัว iPhone 13 ในปี 2025 ที่พี่ทำการสั่งซื้อตัวนี้มากับราคานะครับ 13,900 บาท จากราคาเต็มคือ 17,900 บาทบอกเลยว่าตัวนี้ให้มาสเปคจัดเต็มมาก หน้าจอ OLED ผมตัวนี้ พร้อมกับ CPU A15 Bionic ความเร็วกับตัว iPad ตัวนี้สูสีกันมาก ซึ่งพี่จะขอแนบลิงก์ในการสั่งซื้อที่พี่ทำการสั่งซื้อทั้งสองตัวนี้มาเป็นเครื่องศูนย์ Thai ประกันศูนย์ Thai นะครับ ปลอดภัยในการสั่งซื้อแน่นอนนะครับ บางครั้งเนาะราคาอาจจะขึ้นนะครับ หรือว่าบางครั้งนะครับ ราคาอาจจะเน้นว่าให้กดซื้อตามลิงก์ที่แนบให้ใต้คลิปนี้ หรือที่ตะกร้าสินค้าลองเช็คราคาล่าสุดแล้วก็โปรโมชั่นล่าสุดดูนะครับ มาดูว่าหลังจากที่พี่ทำการใช้งานตัวนี้มาเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ตอนนี้โปรโมชั่นที่ตะกร้าสินค้าบอกเลยว่าเยอะจริงครับแนะนำว่าให้กดที่มุมด้านล่างของตะกร้าสินค้าผมตัวนี้ ซึ่งบอกเลยว่าตัวนี้หลังจากพี่ใช้งานมาดีไซน์และความสวยงามใช้คู่กันถือว่า perfect มาก มาดูผมตัวนี้ดีไซน์ของตัว iPad 71 นะผมจะเป็นยังไงบ้างนี่ครับ ซึ่งพี่ชอบในการออกแบบของตัวนี้มาก รู้สึกว่าดีไซน์มีความสวยงามในการออกแบบจริงครับ ตัว body ถือว่ามีความแข็งแรงจริงตัวนี้ ซึ่งพี่ใช้งานคือสีเหลืองนะครับ ถือว่าเป็นสีที่พี่รู้สึกว่าเฮ้ยให้เรามาเพียงพอมาก พร้อมกับตัวเครื่องตัวนี้ความบางเพียง 7 มิลลิเมตรกับตัวนี้น้ำหนักให้เรามาถึง 477 กรัม ถือว่าน้ำหนักเบาผมตัวนี้พกพาได้ง่ายเพราะว่าหน้าจอให้มาเป็นหน้าจอผมตัวนี้ขนาด 10 นิ้วผม ซึ่งบอกเลยว่าตัวนี้หน้าจอสีสันมีความสวยงามจริง ลำโพงเป็นลำโพงตัว CO คู่แบบแน่นอน ให้เรามาลำโพงเสียงดังฟังชัดมาก พร้อมกับการขีดเขียน support ปากกาด้วย ถือว่าให้เรามาจัดเต็มมากครับนี่ CPU แรงผมเล่นเกมบอกเลยว่าจัดเต็มจริงตัวนี้ผมกล้องหลัง 12 ล้านถ่าย 4K นะครับผมตัวนี้ได้ 60 เฟรมถือว่าจัดเต็มมากกล้องหน้าถ่าย 1080p ได้กับกล้องหน้า Ultra Wide ให้เรามาตัวนี้ถือว่าจัดเต็มจริงกับความคมชัด 12 ล้านมีใช้ฟังก์ชันตัว Center Stage ในการวิดีโอคอลถือว่าให้เรามาจัดเต็มจริงนี่ครับซึ่งพีก็ใช้งานมาเลยว่า iPad 71 ถ้ามีของนะรีบไปกดในการสั่งซื้อเลยบอกว่า CPU A16 รับรองไม่ผิดหวังนะครับผมตัวนี้นะนี่ซึ่งบอกเลยว่าจัดเต็มกับสเปคมากมาดูผมเจ้าตัว iPhone 13 เป็นอย่างไรบ้าง Body แล้วก็ผมสเปค ซึ่ง CPU ให้มาเร็วจริงครับ A15 Bionic ตัวนี้ ซึ่งพีสัมผัสมาเป็น CPU ที่บอกเลยว่าในการเล่นเกมปรับสูงสุดทุกเกม คือสูสีกับ iPad จริงครับ คือเล่นได้อย่างดีมาก Perfect จริง พร้อมกับตัวกล้องหลัง 12 ล้าน Ultra Wide ผมตัวนี้ให้เรามา แล้วก็เลนส์ Wide 12 ล้าน ถ่าย 4K 60 เฟรม คือนิ่งจริง มีการสั่น OIS ด้วยนะครับผมตัวนี้บอกเลยว่าให้มาจัดเต็มมากครับ นี่พี่ชอบมาก หน้าจอ 6.1 นิ้ว ผมเป็นหน้าจอแบบ OLED ผมสีสันดีมาก สู้แสงดีจริงกับตัวนี้แล้วก็เดี๋ยวผมอันนี้มี Face ID กับกล้องหน้าให้เรามา 12 ล้าน ถือว่าเพียงพอมาก แบตทั้งคู่ 1 วัน ถือว่าเพียงพอนะครับ นี่อันนี้คือตัวสมสเปคนะครับ ซึ่งพี่ชอบกับตัวน้ำหนักตัวนี้มาก น้ำหนักให้มาดีจริงผมกับตัว body เครื่องที่ในการจับในการพกบอกเลยว่าตัวนี้น้ำหนักให้เรามาดีพอสมควรกับตัวนี้ body คือ 173 กรัม พร้อมกับความบางให้มา 7.65 มิลลิเมตรถือว่าทำความบางออกมาได้อย่าง perfect จริงครับ นี่ผมพี่ก็ใช้งานมารู้สึกว่าทั้งคู่เพียงพอมาก มาดูว่าหน้าจอเป็นอย่างไรบ้างผมทั้งคู่นี้นะครับ นี่ ผมพีก็ทำการใช้งานมาจริงเห็นว่าสีสันของหน้าจอมีความสวยงามจริงครับ refresh ให้มาทั้งคู่คือ 60 เฟรมหรือว่า 60 เฮิร์ตซ์นะครับผมตัวนี้เล่นเกม ROV ปรับสูงสุดบอกเลยว่ามีความ smooth จริงครับ ซึ่งพีก็ใช้งานมาจริงทั้งคู่บอกเลยว่า smooth มากครับนี่อันนี้คือในการ touch ครับ กด touch ได้อย่างง่ายดายจริง ซึ่งพี่รู้สึกว่าตัวนี้ทำออกมา perfect มาก มีความลื่นไหลจริงครับผมตัวนี้พี่จะขอทำการเข้าแอปพลิเคชันดูว่าในการเข้าแอปจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ พี่จะทำการเข้าแอปพลิเคชันพร้อมกันซึ่งพี่ทำการครับผมเคลียร์แอปพลิเคชันแล้วนะครับ มาดูว่าในการเข้าแอปจะเป็นไงซึ่งแอปแรกจะเข้าของแอปกล้องนะครับ 3 4ปุ๊บ นี่เร็วจริง ซึ่งเราทั้งคู่ทำออกมา perfect จริงครับ แอปตัวที่เป็นนี่ครับแอป สภาพอากาศนะครับ 3 4ปุ๊บ เห็นว่าทั้งคู่ถือว่าเร็วจริงครับ ในการ render ไฟล์ออกมาถือว่าสมบูรณ์แบบจริงครับ นี่คือแอปอะไรมากมายผมตัวนี้ให้เรามาแบบนี่ครับผมแอปตัวนาฬิกานะครับปุ๊บ นี่ครับผมเร็วจริงคือความเร็วสูสีกันมากในการเปิดแอปนะครับ ซึ่งพีก็ใช้งานมาถือว่าสุดจริง เช่น การเข้าเกมครับนี่ผม ROV 3 4 นี่ คือบอกเลยว่าตัวนี้อัปเดตเป็นตัว iOS เวอร์ชันล่าสุดเท่ากันนะครับผมนี่ครับ 18 นะครับ บอกเลยว่าในการ support ในการถือว่าความเร็วไม่แตกต่างกันมากมาย มาดูว่าตัวกล้องจะเป็นยังไงบ้างผม ถ้ากล้องหลังในการถ่ายนะครับ แต่เอามองตรงนะเซนเซอร์ iPhone มันดีอยู่แล้วแหละ แต่บอกเลยว่า iPad สับพีก็ถือว่าเพียงพอนะครับ อันนี้คือตัว iPhone นะครับ นี่ กดชัตเตอร์ผมตัวนี้นะครับ นี่สีสันนะครับ ก็ถือว่ามีความสวยงามนะครับ ประมาณหนึ่งนะ ถือว่าโอเคมาก นี่ครับผม อันนี้คือ iPad คือเซ็นเซอร์ของ iPad ทำเลนส์มาดีมาก อันนี้ขอชื่นชมครับ ดูคุณภาพของรูปภาพ คือให้มาบอกเลยว่าจัดเต็มจริงถ้าใครชอบความคมชัด iPhone 13 ตอบโจทย์ครับ แต่ถ้าสับพีนะ ถือว่าสูสีกันมาก เอาไปลงเพื่อในแอป Social Network บอกเลยว่าในการบีบอัดไฟล์มองยากมากว่าตัวไหนครับ ถือว่าทำออกมาได้อย่าง perfect มาก ซึ่งพีไปใช้งานในการถ่ายรูปถ่ายวิดีโอมา ทั้งคู่ถือว่าทำออกมาดีจริงครับ นี่สีสันเห็นไหมว่า iPhone สีสันในการเก็บ detail บอกเลยว่าให้มาสุดมาก 13 ในปีนี้ทำออกมา perfect จริงครับ โหกล้องโคตรดีอ่ะ คือกล้องดีมากครับ เฮ้ยกล้องแบบสุดยอดทั้งกล้องหลังบอกเลยว่าตัวนี้ให้มาจัดเต็มจริงทำ portrait ผมได้ด้วยนะ ถ้าใครต้องการ iPhone แบบถ่ายรูปง่ายๆพี่ว่า iPhone 13 ก็ตอบโจทย์มาก หลังจากพี่ทำการใช้งานมา ตัวนี้บอกเลยว่า work จริงครับ นี่สีสันคือมีความสวยงามในการออกแบบจริงผมซึ่งบอกเลยว่า the best มาก กล้องโคตรดี พี่ให้10เต็ม 10 เอา ถ้า rate ราคาแบบ 13,000 14,000กล้องดีอะ iPhone 13 ตระกูลนี้บอกเลยว่าให้มาดีมาก คือสูสีกับ iPhone 16อะคิดดูนะครับ อันนี้ผมกล้องหน้าของเจ้าตัว iPad จะมีความเป็น ultra wide ซึ่งเกรดสีออกมาถือว่าสมบูรณ์แบบจริงผม หลังจากพีใช้งานมารู้สึกว่างานวิดีโอ 4K ในการเปิดกันสั่นที่ ES ก็ถือว่าทำออกมาได้อย่างเพียงพอมาก ผมตัวนี้บอกเลยว่า work จริงครับ สีสันกล้องดีมาก บอกเลยว่าให้มาจัดเต็มจริง ซึ่งพีก็ไปถ่ายรูปมาดู สีสันโคตรดีครับ คือบอกเลยว่า the best มาก กล้องโคตรดี คือเป็นที่ราคาแบบสุดคุ้มแล้วกล้องให้มาจัดเต็มมาก มาดูว่าเสียงจะเป็นยังไงในการเปรียบเทียบเสียงนะครับ มาดูว่าเสียงเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ผมตัวนี้นะครับ พี่ผมจะทำการปรับเสียงสูงสุดทั้งคู่เลยนะครับ
Answer to no, man, I still go. Go, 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 go.
ถือว่า iPad Gen 11 หรือว่า iPad A16 ตัวนี้ทำออกมาได้อย่าง perfect มาก เสียงเบสเสียงกลางถือว่าเหมาะสมจริงครับ มาดูของ iPhone 13 นะครับ
You can still go, even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go.
โห iPhone 13 เสียงสูสีกับ iPad มาก ถือว่าทำออกมาได้อย่าง perfect จริงครับ หู iPad ก็ถือว่าดีมากเลยนะ ดู
Go, go, go,
ตอนนี้พีปรับเป็นสูงสุดแล้วนะครับผมเสียงถือว่าให้มาดีทั้งคู่บอกเลยว่าคุณภาพจัดเต็มจริงครับ
go, go.
คือให้มาสุดมาก ใครชอบหน้าจอที่ Support HDR iPhone 13 Support HDR นะครับ อันนี้เปิด 4K 60 เฟรมทำได้ ถือว่าให้มาเพียงพอมาก ซึ่ง iPad ก็คือ iPad ครับ iPhone คือ iPhone พีมาเปรียบเทียบวันนี้งดดราม่าแต่บอกว่าใช้งานคู่กันกับราคาสุดคุ้มทั้ง 2 ตัว ถือว่าใช้งานดีจริง ซึ่งพีก็ใช้งานมารู้สึกว่า happy มาก เล่นเกมในการปรับสุดๆ ทั้ง 2 ตัวถือว่าเพียงพอจริง คือพีบอกเลยว่ายืนยันเลยว่าคุ้มจริง ระหว่าง iPhone 13 กับตัว iPad A16 หรือว่า iPad 71 บอกเลยว่าทั้งคู่ทำออกมาได้อย่าง perfect จริงผม ซึ่งพี่จะขอแนบลิงก์ในการสั่งซื้อที่พี่ทำการสั่งซื้อทั้งคู่มาเป็นเครื่องศูนย์ Thai ประกันศูนย์ Thai ตามลิงก์พี่แนบให้ใต้คลิปนี้หรือที่ตะกร้าสินค้าตอนนี้โปรโมชั่นเยอะจริง แนะนำว่าให้กดที่ตะกร้าสินค้าสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ